สวัสดีครับ เที่ยวนี้ที่ไหนมานำมาเหนออีกแล้วนำเหนืออะไรตะเกียงรั้ว ผมว่าเป็นตะเกียงที่น่าใช้หนึ่งดวงนะราคาไม่แพงด้วยร้อยกว่าบาท นะ ราคา ราคานี้แล้วก็แสงนี้นะ เอาไปจุดแบบ สวยๆบนโต๊ะกับข้าวได้เลยนะ แล้วก็ หนึ่งตัวแกะพร้อมกันอีกครับเนี่ยยังไม่ได้แกะเลย แต่นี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 ่ผมแฝนแฝนแฝนไว้ผมแฝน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 ไว้เฉยๆเดี๋ยวแกะก่อนนะครับ ก็ ร้อยต้นต้น บางคนใช้น้ำมันหลายท่านใช้น้ำมันก๊าซอะ แล้วเขม่าควันมันดำเยอะนะ แต่ผมใช้ น้ำมันอะไรเดี๋ยวดูกัน โยตาโยตา ที่เราใส่อ่าในในใน ในอะไรนะ ในที่จุดไฟของศาลเจ้าอ่ะ ไม่มีเขม่าด้วยครับ ให้แสงดี ไม่ต้องกลัวพึบพับ พร้อมกันครับตัวนี้ ราคาราคานี้นะผมว่านะ คุ้มคุ้มจริง แล้วเนี่ย น้ำมันโยตาเนี่ยสองลิตร ใน Lazada ก็มีแล้วพิมพ์น้ำมันโยตาก็ขึ้นแล้วครับ โยตาหรือโยตานเนี่ย ผมว่าเอามาจุดเอาแสงอ่ะได้นะ จุดเอาแสงสวยๆ อย่างน้อยก็ยังมี ความสว่างอ่ะ ของชาวแคมป์นะ ว่าได้ได้ได้เลยแหละ ตัวใหม่ เทสก่อน ต้องสุ่มไส้ต้องสุ่มไส้ รอไส้มันติดน้ำมันนิดนึงครับ แต่เราก็ต้องดูดีๆนะตะเกียงเพราะเป็นไฟกับน้ำมันนะนะก็ต้องเช็คให้มันดีๆ เบนซินอันตรายกว่าเยอะ อันตรายไหมไม่อันตรายหรอกถ้าเรารู้หลักกันนะสำหรับมือใหม่นะแต่ผมว่ามือใหม่ใช้ตะเกียงรั้วเนี่ย ผมผมผมไม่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 ไปมือไฟแบบเขานะ ผมว่าร้อยกว่าบาทเนี้ยก็ใช้ได้นะ ให้แสงเหมือนกันเนี่ยดูดิดูไฟดิ เนี่ยฮะ อันนี้แฝนนานมากแล้วด้วยแฝนอยู่ที่บ้านเนี่ย ดูไฟดิ ผมว่าก็เป็นเพื่อนบนโต๊ะอาหารได้เหมือนกันนะ ดูดิสนิมหยักใยเต็มไปหมดแล้ว <laughs> เป็นเพื่อนบนโต๊ะอาหารได้ ผมว่านะเดี๋ยวลองจุดอันนี้ไปเช็คที่ไหน น้ำมันยังไม่ขึ้นมาครับ ต้องต้องรอมันหน่อย อ่า เนี่ย ผมว่ามันเป็น หนึ่งตะเกียงที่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 ไว้แบบเป็นเพื่อนบนโต๊ะอาหาร แล้วก็เป็นเพื่อน เข้าห้องน้ำยามค่ำคืนได้นะ แบบอยากคลาสสิกก็ได้เดินถือไป แบบ มันก็สู้ไฟนะ เพราะเป็นตะเกียงรั้วนะแฝงไว้ตามรั้ว คนก็แฝงไว้ตามรั้ว หน้าบ้านสมัยก่อนน่ะ แล้วน้ำมันโยตานเนี่ย อยู่นานมากนะฮะเนี่ย นี่ผมซื้อมาเป็นปีแล้วยังไม่หมดเลย จุดเล่นเนี่ย หมดไปแค่นี้เอง <laughs> ก็อยู่ในนี้แหละครับ ก็จุดจุดบ่อยเหมือนกันนะ ก็จุดเวลากินข้าวอะไรเงี้ย แต่เอาออกแคมป์ได้ไหม ยังไม่เคยเอาออกเลย เดี๋ยววันไหนจะเอาออกไปแคมป์เหมือนกัน จะเอาไปดูว่า แต่เราชอบอะนะ มันสวย ใสๆ ก็ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเสื้อผ้าดีๆแบรนด์ เค เอ็ม จี นะครับ ผู้สนับสนุนของเพจและช่อง YouTube เที่ยวนี้ที่ไหน อย่างเป็นทางการทุกทริปทุกการเดินทางทุกของรีวิวตรงนี้ด้วยนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเรามาเป็นปีแล้วเหมือนกันนะ ปีกว่าสองปีแล้วจะสองปีแล้วแหละ เพราะเปิดเพจเปิดช่องมา
จนเขาเปลี่ยนนางแบบใหม่แล้ว
อ่า เขาเปลี่ยนน้ำแบบด้วยเหรอ
เออ
เพจเขาเพจเขาชื่อว่าอะไรนะ นี่นี่นี่เพจเขาไปกดไปกดด้วยไปกดด้วย เสื้อผ้าเขาอยู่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 ในอยู่ในกระเป๋าแพ็กเกจแบบนี้นะ เสื้อผ้า เค เอ็ม จี แบรนด์เสื้อผ้าชั้นนำนะครับ ไปกดเพจเขาหน่อยนะ <laughs> เขาจะได้มีกำลังใจเป็นสปอนเซอร์ผมต่อไป <laughs> ผมจะได้นำเสนอที่จะให้ทุกท่าน ไปอุดหนุนชาวบ้าน ไปแจกของเด็กหรือ เนี่ยของที่มารีวิวทั้งหมดเนี่ยฮะก็ เค เอ็ม จี เขาสนับสนุนมาหมดเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่จริงๆ ตัวเนี้ยมันใหม่แล้วมันโดนความร้อนน่ะกลิ่นเหมือนกลิ่นสีมันขึ้น แต่ผมไม่รู้ว่าสีมันทนความร้อนหรือเปล่านะ แต่ตัวดำเนี่ย ก็ก็สีสีสีก็ทนความร้อนนะครับ เป็นตะเกียงหนึ่งตะเกียงที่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 น่าน่าน่าพิจารณาเลย และราคาไม่แพง ร้อยกว่าบาท แต่ก็ได้คลาสสิกได้นะใช่ไหม กินกาแฟยามค่ำคืนกับเพื่อนในแคมป์นะ กินกาแฟจิบกาแฟคุยกันยามค่ำคืนอ่ะหรือจะบางคนก็สังสรรค์นะนะ มีดื่มกันบ้างก็เนี่ยตะเกียงเนี่ยผมว่าใช้ได้เลยแหละ แล้วก็ มันมัน มันมันมัน แสงมันให้แสงที่แบบคลาสสิกนะ ถ่ายรูปออกมาก็สวย ผมมั่นใจแบบนั้น ผมมั่นใจว่าถ่ายรูปก็สวย แล้วมันทำให้อาหารเราน่าทานขึ้นเยอะเลยแสงสีเนี้ยนะ สีนวลเนี่ย ก็กี่นาทีแล้วครับ
จะเจ็ดนาทีแล้วค่ะ
โอ้จะเจ็ดนาทีแล้ว เวลาเราดับเราก็ไม่มีอะไรบ้างครับอย่างเงี้ย เราก็หมุนลง หมุนลงไป หมุนลงแล้วก็เป่ามันอ่ะ เปิดยกอ่ะ ยกแล้วก็เป่าอ่ะ อ่าเนี่ย ดับแล้ว ก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวดับไปแล้วครับ อย่างเงี้ย มันมันมันใช้งานง่าย แค่เรามีน้ำมันไส้มันดีพอนะ perfect หมดทุกอย่างเลยขออภัยครับ ผมว่า perfect เลย แล้วไม่ต้องแบบซื้อตะเกียงแพงๆนะ แต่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 ตะเกียงตะเกียงแบบตะเกียงน้ำมันเบนซินอย่างเงี้ย มันให้แสงที่สว่างกว่านี้ แต่อันนี้แบบคลาสสิกคลาสสิกเท่ๆนะแต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นใครเอาตะเกียงรั้วไปจุดจริงๆจังๆนะเออผมคลิปตอบคลิปหน้าผมว่าจะเอาไปจุดจริงๆจังๆมั่งนะ ผมว่าน่าจะคลาสสิกมากกว่านี้นะ ติดตามนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์มีประโยชน์กดออกไปนะฮะ กดไลค์กดแชร์
ที่เรายังไม่เที่ยวนี่เพราะว่าโรคระบาดอยู่
อืมก็อ๋อเป็นห่วงนะฮะ ท่านใดเดินทางก็ save ตัวเอง save ทุกท่านนะครับ save เพราะโควิดเหรอ โควิด
ใช่ สิบเก้า
โควิดสิบเก้า อันตรายมากครับ ผมก็อยู่แต่ในถ้ำเลย <laughs> ไม่ไปไหนเลยครับ ก็ท่านใดเดินทางที่จะจำเป็นจะต้องเดินทางไปก็ปิดจมูก แล้วก็แอลกอฮอล์กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับ
ล้างมือ
เป็นห่วงทุกท่านครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเพจอะไรนะเพจของ เค เอ็ม จี เขาด้วยเนอะมาสั้นๆ มาให้แล้วนะ <laughs> มีคนก็ขอมาตะเกียงรั้วแล้วผมก็ยังไม่เคยทำตะเกียงรั้วเลย วันนี้มาง่ายๆสั้นๆเลยครับ ก็ไปละง่ายๆเหมือนกัน <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปักตะไคร้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ